ธงไตรรงค์ครับ ตามด้วยขบวนธงพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ตามด้วยขบวนธงการกีฬาแห่งประเทศไทย ขบวนธงประจำจังหวัดนะครับเจ้าภาพจัดการแข่งขันครับ ธงสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 นครปฐมเกม ตามด้วยขบวนผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนำโดยท่านอัครวิทย์จิ๋วนารายณ์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 2 ครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนผู้บริหารจากการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยครับ เอาละครับต่อเนื่องที่ขบวนของท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 นครปฐมเกมรอบคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาภาค 2 ครับนำโดยท่านชยชัยแสงอินรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ เอาละครับนี่คือท่านคณะกรรมการการตัดสินการแข่งขันกีฬาของเรานะครับรวมถึงคณะกรรมการที่จัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 ของเราครับ เอาละครับนี่คือขบวนเกียรติยศของการเริ่มต้นที่จะนำริ้วขบวนทั้ง 14 จังหวัดครับกับกองทัพนักกีฬาเข้าสู่บริเวณด้านหน้าปะรำพิธีนะครับช่วงเวลาต่อไปครับจะเป็นริ้วขบวนของกองทัพนักกีฬาทั้ง 14 จังหวัดเริ่มต้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จะพร้อมแล้วนะครับพบกับจังหวัดกาญจนบุรี แคว้นโบราณด่านเจดีย์มณีเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแคว แหล่งแร่น้ำตกตาประจำสัญลักษณ์จังหวัดครับรูปด่านพระเจดีย์3องค์ หัวหน้าคณะนักกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวจาภพัฒน์เกิดช่วงผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีขอเสียงปรบมือต้อนรับกาญจนบุรีด้วยครับ ต่อเนื่องที่จังหวัดชัยนาทครับ หลวงปู่สุขรือชาเขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อน้ำระบือสวนนกส้มโอดกขาวแตงกวาตาสัญลักษณ์จังหวัดครับรูปธรรมจากเขาสัพยาและเขาธรรมมูล หัวหน้าคณะนักกีฬาจังหวัดชัยนาทนายณัฐพงษ์พรหมอารามผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยนาทครับ ต่อเนื่องด้วยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมืองทองเนื้อก้าวมะพร้าวสับปะรดสวยสดหาดเขาถ้ำงามล้ำน้ำใจ ตาสัญลักษณ์จังหวัดรูปพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์และเกาะหลัก หัวหน้าคณะนักกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นางนพวรรณแย้มพรหมผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อเนื่องที่จังหวัดนครสวรรค์ เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปารถเด็ดปากน้ำโพ ตาสัญลักษณ์จังหวัดรูปวิมานสามยอดหัวหน้าคณะนักกีฬา นายจิตติพลสัตยธรรมคีรีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครสวรรค์ครับ ต่อเนื่องที่จังหวัดเพชรบุรี เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองรักเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามตาสัญลักษณ์จังหวัดรูปทุ่งนาต้นตาลโตนดและพระนครคีรี หัวหน้าคณะนักกีฬานางสาวอภิญญามีสามเสนผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรี ต่อเนื่องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวีผลดีศรีอยุธยาตาสัญลักษณ์จังหวัดครับรูปสังทักษิณาวัตรประดิษฐานบนฐานแว่นฟ้าในปราสาทใต้ดินหมันครับ หัวหน้าคณะนักกีฬา นางศิลปภาเทศประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อเนื่องที่จังหวัดราชบุรี คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนินเหินข้างข่าวร้อยล้านย่านพิศกป่าดี ตาสัญลักษณ์จังหวัด รูปเครื่องราชกับกุฏภัณฑ์2ชนิดคือฉลองพระบาทเชิงงอนและพระแสงขันชัยศรี หัวหน้านักกีฬานางสาวคันวลัยโฉมยงผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรี ต่อเนื่องที่จังหวัดลพบุรี วังนารายณ์คู่บ้านศาลประกาศคู่เมือง ปรางสามยอดลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ ตาสัญลักษณ์จังหวัดครับรูปพระนารายณ์สี่กร ประทับอยู่หน้าพระปรางสามยอดหัวหน้าคณะนักกีฬา นายอำนาจช่างตรึงดีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี ต้อนรับด้วยนะครับ ต่อเนื่องที่จังหวัดสิงห์บุรี ถิ่นวีรชนคนกล้าคูล่าพระนอน น้ำกระชอนช่อนแม่ลาเทศกาลกินปลาประจำปี ตาสัญลักษณ์จังหวัดรูปอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันในแถววงกลมสีธงชาติไทย หัวหน้าคณะนักกีฬา นายประจบจันทร์ผู้นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี เอาละครับต่อเนื่องที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องลือพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงรับประวัติศาสตร์แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟัง ตาสัญลักษณ์จังหวัดครับรูปยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระอุปราชมังกยอชวา หัวหน้าคณะนักกีฬา นายเกรียงนักพาณิชย์ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี เอาละครับต่อเนื่องที่จังหวัดสระบุรี พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทาง ตาสัญลักษณ์จังหวัด รูปมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี หัวหน้าคณะนักกีฬา นายสมพงษ์เจริญปุผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี ต่อเนื่องที่จังหวัดอ่างทอง พระสมเด็จเกศชัยโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีรไทยใจกล้าตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจากสารถิ่นฐานทำกองเมืองสองพระนอน ตาสัญลักษณ์จังหวัดรูปรวงข้าวในอ่างน้ำสีทอง หัวหน้าคณะนักกีฬา นายเฉลิมชัยแสงใส ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอ่างทอง เอาละครับนี่คือจังหวัดอ่างทองของเราครับกับกองทัพนักกีฬา ต่อเนื่องที่จังหวัดอุทัยธานี ต้อนรับกองทัพนักกีฬาจังหวัดอุทัยธานีครับอุทัยธานีเมืองพระชนกจักรีปาแรกรสดีประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกลัง ตลาดนัดดังโคกระบือ ตาสัญลักษณ์จังหวัด รูปศาลสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและเขาสแกกลัง หัวหน้านักกีฬา นางสาวมณีรัตน์อินทชัยผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุทัยธานี และขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าภาพจังหวัดนครปฐมครับ